โรงงาน โรงงาน กินข้าวไป ได้อะไรกิน โอ้ยวันนี้กินปลากระป๋องด้วย อร่อยไหมคะ กินหรือยัง
ยังเลยบอก
กำลังตั้งท่าเหรอ
อันนี้แหละฮ้อน
อันนี้ล่ะฮ้อน เออล่ะก็ออกไกล
มันฮ้อนนี่
ๆ เออ
มันถืออันนั้น
อ้าว ตักข้าวจังใดให้มือดาดหม้อข้าวบาดนี่ฮะ
หม้อข้าวกับหม้อข้าวอุ่นบ่ได้ฮ้อนซ้ำ
<laughs>
หัวมึงน่ะ
มาแล้วมาแล้วฟ้าวกินแล้ว โอ้บักกันเปรมกินข้าวหมดแล้วตอนนี้ ใกล้สิได้ย้ายแล้วพี่น้อง เอ้ยใกล้สิแล้วแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้ย้ายแล้ว ได้ไปหม่องใหม่แล้ว หม่องนี้สำเร็จ สำเร็จแล้ว อยู่หม่องแออัดละบัดนี้ หม่องนี้โล่งดีอยู่ เหลือเก็บงานน้ำเสาน้ำหยัง นิดๆหน่อยๆ
ลงไม่สุดเลย ขึ้น ขอบไม่สุดเลย
โอ้ยอย่า เอ้า เครื่องอันนี้ไปใส่
หายรู้ เดี๋ยวเจ้า
ยกขึ้นไปใส่แล้ว ฮะ เอาเพิ่นแวะมาเอาแต่หึง
เอาวานนี้เขาไปนู่นเด้อ
อ๋อ เพิ่นมาเข้าไป เอาเงืดไหลาย
มีคอ